เอาเลยทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ภารกิจของตัวอีห้าวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนั่นก็คือจะต้องไปเป็นหน่วยสอดแนมนะครับ แล้วก็สืบนะครับว่าฝั่งสุริยันจันทราเนี่ยมีแผนการยังไงที่จะบุกโจมตีที่จักรวรรดิเทียนหุนนั่นเองทุกคนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาหมิงโต้เนี่ยเป็นการจัดฉากเท่านั้นนะฮะซึ่งจริงๆเป้าหมายที่เตรียมเอาไว้เนี่ยนั่นก็คือต้องการถล่มที่จักรวรรดิเทียนหุนเท่านั้นเลยนะฮะและนี่เป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถสืบได้เนี่ยนั่นก็คือจะต้องใช้พลังจิตของอีห้าวเนี่ยในการสืบค้นข้อมูลในครั้งนี้นั่นเองทุกคนยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันต่อละกันนะครับว่าครั้งนี้อีห้าวของเราเนี่ยจะสืบเจออะไรบ้างนะครับแล้วก็จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของสุริยันจันทรามากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงเดี๋ยวรอดูกันต่อใน อี พี นี้ละกันนะครับและก่อนที่จะไปกันนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ถ้ามีราชธินานามพรหมยุทธ์พาข้าบินขึ้นฟ้าไป ห้าพัน เมตรได้ ข้าก็จะใช้การร่อนเลี่ยงอาวุธตรวจจับของพวกเขาได้ และเจาะเข้าเขาหมิงโต้ไปสอดแนม
ทำเช่นนี้อันตรายเกินไป ความสูง ห้าพัน เมตร สูงเกินขีดจำกัดวิญญาจารย์ อากาศที่นั่นเบาบาง และอุณหภูมิลดลงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส
เหนือเมฆอ่ะ <laughs> คิดดูดิ
ต่อให้เป็นพรหมยุทธ์ก็ทำนานขนาดนั้นไม่ได้อยู่ดี
วีเฮาความสูง ห้าพัน เมตรอันตรายเกินไป
ข้าเป็นวิญญาจารย์ธาตุน้ำแข็ง อุณหภูมิต่ำไม่มีผลกับข้า
อืม
ส่วนเรื่องอากาศเบาบางข้าก็มีวิธีรับมืออยู่แล้ววางใจเถอะศิษย์พี่สาว
ทำได้ทุกอย่างเลย
ได้ หวีเฮาเราเชื่อเจ้า ข้าขอใช้ชาแทนเหล้าอวยพรให้เจ้าทำสำเร็จ
สุสานภรรยาที่รักฮั่วอวิ๋นเอ๋อสร้างโดยไต้ฮ่าว
ไปเอาพ่อลูกเนาะ
ในเมื่อเจ้าเป็นคนของจักรพรรดิสิงหลัว บ้านเจ้าอยู่ที่ไหน
เอิมอืมอย่าพูดนะลั่วหลี
ก็แค่หมู่บ้านเล็กๆใกล้เมืองซิงหลัวไม่มีชื่อเสียงอะไร
อ๋อ หมู่บ้านเล็กๆสร้างอัจฉริยะเช่นเจ้าได้นั้นย่อมไม่ง่ายจริงๆ
นั่นเป็นเพราะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีคนเก่งมากมาย
อย่ามัวเสียเวลาเลย ท่านนายกเราจะช้าไม่ได้พวกเรามาวางแผนกันเถอะ
พวกเจ้าเดินทางมาไกล
ไม่ยอมคุยเล่นเลยอ่ะ
คงเหน็ดเหนื่อยกันมาก และก่อนจะลงมือเราต้องวางแผนให้รอบคอบ พักผ่อนสักคืนเถอะ
ครับ
คุณหนูอูถง มีอารมณ์สุนทรีด้วยเหรอ
ฟ้ากับดวงดาวไม่ใช่ของเจ้า ที่เจ้าจะชื่นชมได้คนเดียว
แน่ เฮ้เราเนี่ย ไม่ถูกใจเลยเหรอ ผิดไปหมด
พรุ่งนี้เจ้าจะเสี่ยงไปลาดตระเวนเขาหมิงโต้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
ถ้าหากว่าตงเอ๋อกับข้า ร่วมมือกันความสำเร็จก็สูงขึ้น เรามีทักษะประสานวิญญาณยุทธ ที่แสดงพลังเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
ตงเอ๋อตงเอ๋อ ในหัวเจ้าไม่มีคนอื่นนอกจากตงเอ๋อแล้วเหรอ เดินทางมาหลายวัน ข้าฟังเรื่องรักของเจ้าจนเอียนแล้ว
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ข้าแค่รักนางคนเดียว ที่ข้ามาหาเจ้าเลยเพราะมีเรื่องสำคัญ ตั้งแต่ที่เจอเจ้าข้าก็รู้สึกว่าเราใช้ทักษะประสานกันได้
เป็นไปไม่ได้
ลองด
เอาเถอะ
ู
แต่สัญชาตญาณบอกว่าเราทำทักษะนั้นได้ จะลองดูไหมล่ะ
ลองดู
ถ้าทำได้แล้วก็ ต่อไปเมื่อเราทำงานร่วมกันพลังต่อสู้ก็ย่อมจะสูงมากขึ้น หากสองมหาปราชญ์ใช้ทักษะประสานวิญญาณยุทธผนวกกับวิญญาณยุทธของเจ้า
เนาะจะได้กระตุ้นความทรงจำด้วย
อานุภาพจะยิ่งรุนแรง
จัดไป
ก็ได้ ถือว่าเห็นแก่ปลาย่างของเจ้าแล้วกัน แต่ข้าให้เวลาแค่หนึ่งถ้วยชานะ
เป็นแค่ปลาย่างว่ะ
ลองที่นี่แหละ มาเริ่มกันเลย
โอ้โหสวยกว่าเดิมปะเนี่ย
อ๋อ
อืม เอา ผลักออก
นี่มัน จะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ ลองใหม่
ไม่ได้ ยังไม่ได้
หนังไม่ใช่ตรงเอ๋อจริง
การผสานวิญญาณยุทธมันไม่ง่าย ถ้าเราทำได้ ข้าจะไม่รู้ได้ยังไง อะ ทำไม เป็นอะไรไป
เป็นไร
ๆขอโทษด้วย
เป็นไร
ที่รบกวน
อืม
ก็แค่พลังผสานกันไม่ได้นี่
หน่อย หน่อยตัวเอง
ทำไมทำเหมือนรู้ข่าวการตายของคนรัก ทำไมข้า ถึงเจ็บปวดหัวใจด้วย
ก็นี่แหละ ตรงเอ๋อนี่แหละ
โอ้ยฮ่าว ข้าอยากจะเป็น ภรรยาเจ้าเหลือเกิน
<chuckles> ข้าอยากจะเป็นภรรยาเจ้าเหลือเกิน
อุ๋ยเฮา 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 อุ๋ยเฮา
ตงเอ๋อ ข้าคิดถึงเจ้าจริงๆ อู่ถงไม่ใช่ตงเอ๋อ
อืม
ตงเอ๋อ เจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่
ใช่สิ ไม่ใช่ได้ไง ทำไมอะ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้ เอาอะไรมาไม่ใช่ล่ะ
เมื่อคืนปฏิกิริยาของหมอนี่แปลกมาก ข้าควรถามดีไหมนะ อ่ะหวัดดี
ครูถัง หวัดดี
เมื่อคืนเจ้า อ่ะ หมอนี่ทำอะไรเนี่ย
<chuckles>
แค่ผสานทักษะไม่ได้ ก็มึนตึงแล้วเหรอ
หน่อย
ทำไมห่างเหินนัก
เจ้ากับอุ๋ยเฮาเกิดอะไรขึ้นแต่เช้าเหรอ
พี่นานๆ ถ้ามีคนเชื่อว่าวิญญาณยุทธของตนน่าจะประสานกับวิญญาจารย์อีกคนได้ จากนั้นก็ไปทดลองดู แต่ก็ล้มเหลว สถานการณ์เช่นนี้จะกระทบจิตใจแค่ไหนนะ
อูถง เจ้าพูดถึงอุ๋ยเฮาไม่ใช่เหรอ พวกเจ้าประสานกันไม่ได้เหรอ
อืม
เฮ้ย
เห็นเปล่าล่ะ
คิดไม่ถึงว่าจะเป็นแบบนี้
มันไม่ควร
เราผิดไปแล้ว บางทีพวกเราอาจจะคิดผิด
ท่านอย่าพูดเช่นนี้สิ เล่ามาเถอะ
ขอโทษนะอูถง ขอโทษที่ทำเจ้าลำบากใจ ที่อุ๋ยเฮานำพามาให้เจ้า เรื่องนี้กระทบจิตใจของเขาจริงๆ ตอนแรก ที่อุ๋ยเฮามาถึงโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ เพื่อนร่วมห้องเขาชื่อหวังตง
นี่ นี่
พวกเขาสนิทกันมาก ร่ำเรียนด้วยกัน
เนาะๆจากเพื่อนกลายเป็นคนรักอะ
ร่วมฝึกฝน พยายามด้วยกัน จนโดดเด่นขึ้นมา และเป็นผู้ชนะในการทดสอบนักเรียนใหม่ ต่อมาพวกเขาเข้าแข่งขันประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงและเปล่งประกาย นำชัยชนะมาให้โรงเรียนได้เป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ เมื่อเวลาผ่านไป พลังทุกคนล้วนเพิ่มขึ้น หวี่เฮาเข้าร่วมชุมนุมบุพเพเทพสมุทรจึงรู้ว่าหวังตงเป็นผู้หญิง พวกเขากลายเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาทันที
เนี่ย ซีนเนี้ย ดี
ทว่า ตงเอ๋อมีโรคประจำตัวแต่กำเนิด ด้วยเหตุนี้หวี่เฮาจึงไปป่าอาทิตย์อัสดง เขายอมบาดเจ็บสาหัสเพื่อให้ได้สมบัติแห่งสวรรค์มาช่วยตงเอ๋อ แต่ตัวเขากลับพิการ ขาเดินไม่ได้ แม้เขาจะนั่งรถเข็น ก็ยังพาเราเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของการประลองได้ แต่จู่ๆจักรวรรดิสุริยันก็ลงมือกับเราอย่างโหดเหี้ยม
อืม
บีบเราเข้าสู่หุบเขาฟ้าดินถามรัก ตงเอ๋อบาดเจ็บสาหัสจนหมดสติ ไม่อาจช่วยหวี่เฮา จนกระทั่งเขาได้พบเจ้า พวกเราต่างคิดว่าตงเอ๋อกลับมาแล้ว
ที่นี่คือยอดเขาของเขามิงโต้ มองเห็นเขาน้อยใหญ่
ยอดเขาของมิงโต้
หากข้าผ่านเข้าไปได้ ก็จะมองเห็นการวางกำลัง
บ้าแต่มันน่ากลัวนะ
ของสุริยันทั้งหมด
มันมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่นะ
เออ
เขามิงโต้เนี่ย
บอกตามตรง สถานที่ที่เจ้าพูดถึงนี้เป็นที่ที่เราอยากจะลาดตระเวนที่สุดตอนนี้ แต่ว่า ข้าให้เจ้าไปไม่ได้
นั่นแหละ
ทำไมล่ะ
เพราะสถานที่แห่งนี้ คือที่ที่มหาปราชญ์วิญญาณของสิงหลัวถูกกลืนกินกว่าสองร้อยคน เราเคยสูญเสียอย่างหนัก
หรือว่า
หอคอยเทพมรณะอาวุธในตำนาน ใกล้ระดับสิบ
โอ
อาจติดตั้งอ้ยู่ที่นี่
หอคอยเทพมรณะ
ฮะ เฮ้ย
ข้ารู้ดี
จริง
ข้าเดาไว้แล้วว่าสุริยันจะติดอาวุธร้ายแรงไว้ที่นี่ แต่ข้าได้วางแผนเอาไว้แล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาใช้อาวุธนี้โจมตีสิงหลัวอย่างหนัก คงไม่คิดว่าข้าจะใช้เส้นทางนี้ การที่ข้าเข้าไปครั้งนี้ อีกฝ่ายจะต้องไม่ทันตั้งตัวแน่
มันยังเสี่ยงเกินไป เราลอบเข้าไปจากที่อื่นก็ได้
หอคอยเทพมรณะคือภัยคุกคาม ข่าวกรองอื่นของทัพสุริยัน ไม่อาจเทียบเคียงได้ วางใจเธอ ข้าถอนตัวได้อย่างปลอดภัยแน่
อืม
อืม
ไม่กลัวเลยเนาะ
ดี
ทั้งที่เคยผ่านมาแล้วด้วยนะ
ในฐานะทหาร
เฉียดตาย
ข้าทิ้งโอกาสเช่นนี้ไม่ได้จริงๆแม้ต้องยอมสละตนเป็นเหยื่อล่อก็ไม่เสียดาย วีเฮา เจ้าอยากให้เราทำอะไร
จะต้องวางแผนอย่างรอบคอบ ข้าอยากให้สิงหลัวโจมตีหลอกเพื่อเบนความสนใจ ตำแหน่งที่โจมตีควรจะเลือกที่
อ่าไม่พูด ไม่พูดรอดูแล้วกัน
เขาจะเสี่ยงจริงเหรอเนี่ย เรื่องที่พี่นานๆเล่า วันนี้สภาพเขาแย่มากจะทำไหวได้เหรอ ทำไมข้าถึงเป็นห่วงเขามากถึงขนาดนี้นะ
จุดนี้ข้าอยากได้ กองกำลังหนุนทางอากาศ
ข้าทำเอง
อืม
ถ้าตัดพรหมยุทธ์ที่มีภารกิจแล้วออก ในบรรดาคนที่เหลือมีแค่ข้าที่ชำนาญการบิน กับทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของพี่กูอี แต่ในฟ้ายามราตรีวิญญาณยุทธทูตสวรรค์สว่างมากเสี่ยงถูกจับได้
ความคิดนี้ไม่เลวคืนนี้เราเริ่มปฏิบัติการกันเลย
อืม
อืม
ได้ ฉะนั้นอู่ถงให้เจ้าเป็นกองหนุนด่านแรก ส่วนกูอีเป็นกองหนุนด่านที่สอง สิบพี่สามสิบพี่สี่พี่จี้ชิวชิว เป็นกองหนุนทางบก ทุกคนพักผ่อนก่อนเถอะ สักหนึ่งชั่วยาม แล้วลงมือตอนพลบค่ำ
โอเค
ได้
Yeah.
ทำไมแววตา ของผู้ชายคนนี้ถึงได้ มีความเด็ดเดี่ยวเช่นนี้
อืม ระวังตกหลุมรักอีกครั้งนะ ระวังนะ ตกหลุมรักได้ง่ายๆเลยนะ ไป โจมตีหลอก
เคลื่อนทัพทันที
เดี๋ยว
อืม
เข้าไปก่อนนะ
ระวังตัวด้วยนะ
ระวังตัวด้วย
ระวังตัวด้วย
สุดยอดเลยเนาะอีเฮาเราเนี่ย จริง เมื่อวานเพิ่งเสียใจอยู่เลยนะ วันนี้คือสู้ละ
พี่ ท่านจะทำอะไร ทำไมจงแจ้งคืนนี้พี่จะทำอะไร
ข้าจะไปสำรวจช่องโหว่แนวป้องกันของจักรวรรดิสุริยัน
อืม
แล้วนำข่าวสำคัญกลับมา
ไปคนเดียวเหรอ มันอันตรายนะ
ลู่หลี จำคำพูดเขาไว้นะ ในโลกเราใบนี้เนี่ย ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
Yes Yes.
ตาทิมคนนี้ เขาตั้งใจไปสอดแนมอาวุธเทพมรณะ หรือเป็นเพราะการประสานวิญญาณยุทธเมื่อวานนะ
ข้าคุยกับองค์หญิงจิ๋วจิ๋วและพวกพรหมยุทธ์สุเวนจีแล้ว เพื่อให้ภารกิจนี้เป็นความลับข้าจะไปส่งเจ้าด้วยตัวเอง ไปกันเถอะ
ไป go โอ้ยมันดูแบบ ยิ่งใหญ่อันตรายเสี่ยงทุกอย่างเลย
ผู้ชายคนนี้ คิดอะไรอยู่กันแน่นะ
เธอรีบทำได้สิ เร็ว เอ้าจบ
อาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศชั้นบน
เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับสำหรับณตอนนี้ภารกิจของตัวอีห้าวเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะทุกคนแต่ก่อนที่จะเริ่มภารกิจเนี่ยดันมีเรื่องให้เสียใจนะฮะด้วยความที่เขาเองเนี่ยมั่นใจมากๆนะฮะว่ายังไงอู่ถงเนี่ยก็คือตงเอ๋อแน่นอนนะฮะก็เลยอยากจะใช้พลังผสานนะฮะเพื่อยืนยันว่าคนคนนี้เนี่ยคือตงเอ๋อแน่ๆนะฮะแต่กลายเป็นว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนนะก็ยังไม่สามารถผสานได้นะฮะจนตอนนั้นฝั่งของอีเฮาก็ตัดใจแล้วนะฮะว่ายังไงคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่ตงเอ๋อที่เขารักแน่นอนนะครับแล้วก็แสดงออกทางสีหน้าชัดเจนมากๆนะฮะว่าผิดหวังแล้วก็เสียใจจนทำให้ตัวอู่ถงเองเนี่ยรู้สึกได้ว่าเกิดความผิดปกติแน่นอนนะฮะเพราะว่าเห็นแววตาสีหน้าแล้วก็ท่าทางทุกอย่างของอีห้าวเนี่ยคือเศร้าแล้วก็เสียใจโดยที่เขาเองเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะซึ่งจริงๆในใจเนี่ยคิดแค่ว่าเฮ้ยแค่ผสานพลังไม่ได้เองเนี่ยทำไมต้องเสียใจขนาดนั้นนะฮะแต่คนที่มาเล่าความจริงทั้งหมดเนี่ยนั่นก็คือพี่หนานๆนะฮะก็คือเล่าทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นเจอกันนะฮะจนมาถึงวันที่ต้องจากลากันนะฮะก็ทำให้ตัวอู่ถงเนี่ยเข้าใจตัวอีห้าวมากยิ่งขึ้นทุกคนแต่ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีช่วงเวลาให้เสียใจให้เศร้าแล้วนะครับเพราะว่าภารกิจเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้วจะต้องรีบไปทำแล้วนะฮะและครั้งนี้อีห้าวเองก็เสนอตัวว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นคนไปสำรวจนะฮะที่เขาหมิงโต้ด้วยตัวเองนะฮะซึ่งอย่างที่รู้กันนะฮะว่าที่เขาหมิงโต้เองเนี่ยได้ซ่อนอาวุธร้ายแรงชนิดหนึ่งไว้นะครับนั่นก็คือหอคอยเทพมรณะนั่นเองทุกคนตัวอีห้าวเนี่ยก็ได้ประสบพบเจอมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะจึงได้รู้ว่าถ้าเกิดพาเพื่อนๆไปเนี่ยยังไงต้องมีอันตรายแน่นอนนะฮะก็เลยเลือกที่จะเสี่ยงไปคนเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ครั้งนี้ คนที่เป็นคนไปส่งเนี่ยนั่นก็คือตัวดายุกนะฮะหรือว่าคุณพ่อนั่นเองทุกคนเพราะว่าเขาเองเนี่ยน่าจะเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกับคนคนนี้นะฮะซึ่งจริงๆเราว่าในฐานะที่เขาเองเป็นพ่อลูกกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีสื่ออะไรบางอย่างที่เชื่อมกันอยู่นะฮะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่อีห้าวเนี่ยจะเฉลยความจริงนั่นเองทุกคนเพราะว่ายังไงต้องผ่านศึกนี้ไปก่อนนะเรื่องครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวยังไงได้เคลียร์กันแน่นอนทุกคนเดี๋ยวเราต้องรอดูแล้วกันนะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยแผนการที่ตัวอีห้าวเนี่ยวางเอาไว้จะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่านอกจากอีห้าวเนี่ยออกไปสำรวจแล้วนะครับก็ยังมีกองทัพอีกหนึ่งกองเนี่ยที่จะเป็นตัวล่อสุริยันจันทราอีกทุกคนอันนี้เดี๋ยวไว้รอติดตามแล้วกันนะครับว่า อี พี หน้าเนี่ยจะเดือดจะมันแค่ไหนเดี๋ยวรอดูไปด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่ายังไงใน อี พี นี้อาร์มจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อละกันนะครับว่า อี พี ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ